โดยก่อนที่นาคธรรมทายาทจะได้เข้าสู่พิธีบรรพชาสามเณรนั้น ก็ได้ประกอบพิธีกรรมอันสำคัญคือ พิธีตัดปอยผมและปลงผมนาคธรรมทายาท โดยในช่วงนี้แต่ละศูนย์การอบรมก็ได้เริ่มจัดกิจกรรมเหล่านี้ขึ้นแล้ว เป็นภาพความรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนา สำหรับที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมธรรมธาราสายไหม กรุงเทพมหานคร ก็ได้จัดขึ้นเมื่อวันที่ 30 มีนาคมที่ผ่านมา โดยมีผู้ปกครองคณะญาติได้ร่วมพิธีกรรม ตัดปอยผมให้กับบุตรหลาน สร้างความปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่งแก่ผู้ปกครอง รวมถึงผู้ที่มาร่วมพิธีกรรมงานบุญในครั้งนี้ โดยภายในงานก็ได้มีการกล่าวคำอธิษฐาน และกล่าวคำขอตัดปอยผม ด้วยความพร้อมเพรียงกัน ก่อนที่ผู้ปกครองคณะญาติและคณะผู้มีบุญ จะได้ร่วมกันตัดปอยผมให้กับนาคธรรมทายาททุกคน เป็นการตัดความกังวลออกไปจากใจ และภาพเหล่านี้ก็ได้เกิดขึ้นทั่วประเทศ เป็นภาพปลื้มๆที่เยาวชนได้ตั้งใจบวชเพื่อสืบทอดและฟื้นฟูพระพุทธศาสนาให้รุ่งเรืองยาวนาน ตั้งใจบวชให้พ่อแม่ ผู้ปกครองได้ชื่นใจ และผู้บวชเองก็จะได้มาศึกษาธรรมะ ฝึกฝนอบรมตนเองให้สมบูรณ์ยิ่งยิ่งขึ้นไป และในการนี้คณะสงฆ์ก็ได้ประกอบพิธีปลงผมให้กับนาคธรรมทายาทในโครงการบรรพชาสามเณร 5,000 รูป ฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทย ประจำปีพุทธศักราช 2567 สำหรับที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมธรรมธาราสายไหมในปีนี้ ส่วนมากแล้วจะเป็นน้องๆคนใหม่ที่เข้าร่วมโครงการ ซึ่งโครงการบรรพชาสามเณรนี้ยังช่วยสร้างพฤติกรรมและสิ่งแวดล้อมใหม่ให้แก่เยาวชน เป็นการปรับพฤติกรรมเด็กและเยาวชนไทยให้เข้าสู่วิถีชีวิตที่ดีงาม เป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ เป็นศิษย์ที่ดีของครูบาอาจารย์ และเกิดพลังที่จะสืบสานพระพุทธศาสนาสืบไป รวมทั้งได้ปฏิบัติธรรม ฝึกสมาธิ ทำใจให้สงบ ได้พบที่พึ่งอันประเสริฐภายใน พบเคล็ดลับในการดำเนินชีวิตให้มีความสุขและความสำเร็จตั้งแต่เยาว์วัย ภายหลังจากปลงผมนาคธรรมทายาทแล้ว นาคธรรมทายาทได้ประกอบพิธีขอขมาต่อผู้ปกครอง พิธีมอบผ้าไตรและบาตร ซึ่งเป็นอีกหนึ่งช่วงพิธีกรรมที่ผู้ปกครองและนาคธรรมทายาทได้แสดงออกถึงความรัก ความอบอุ่น ก่อนที่นาคธรรมทายาทจะได้เข้าพิธีบรรพชาสามเณรในวันที่ 6 เมษายนที่จะถึงนี้ ซึ่งผู้ที่จะตัดสินใจบวชเป็นสามเณรได้นั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ผู้ที่มาบวชคือผู้ที่สั่งสมบุญเก่ามาในอดีตไว้ดีแล้ว จึงได้มีโอกาสมาบวชฝึกฝนตนเอง แม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ แต่เป็นช่วงเวลาที่มีคุณค่าสูงสุดของน้องๆเยาวชนเหล่านี้ และก็เป็นความปลื้มใจของผู้ปกครองทุกๆท่าน ที่ลูกได้ตั้งใจสละเวลา สละความสนุกในทางโลก ไม่ได้เอาช่วงเวลาปิดเทอมไปเที่ยวเล่น โดยเลือกที่จะมาบวชในช่วงปิดภาคเรียน ซึ่งผู้ปกครองเองก็ได้กล่าวถึงโครงการบรรพชาสามเณรครั้งนี้ว่า เป็นโครงการที่ดีต่อเด็กๆเยาวชนเป็นอย่างมากค่ะ
ที่โรงเรียนนะคะมีการประกาศว่ารับสมัครบวชสามเณรภาคฤดูร้อนนะคะ ลูกก็ไปสมัครเป็นคนแรกนะคะ เขามีความตั้งใจอยู่แล้วว่าเขาจะบวชตั้งแต่เด็กๆนะคะ สารภาพเลยว่าคุณแม่เนี่ยร้องไห้ทุกคืนเพราะว่าคิดถึงลูกนะคะ เพราะว่าไม่เคยจากลูกไปไหนนะคะ แต่เราเห็นจากคลิปวิดีโอที่พระอาจารย์ส่งให้ ในกลุ่มของผู้ปกครองทุกวันนะคะ เราจะเห็นพัฒนาการของลูกเราที่ได้อยู่ที่นี่ 2 วันนะคะ คือเขาจะมีการสวดมนต์ทำวัดเช้าทำวัดเย็นนะคะ แล้วก็ตื่นแต่เช้าตั้งแต่ตี 5มีการทำความสะอาดห้องน้ำกวาดลานวัดนะคะ ใดๆแล้วแต่เขาช่วยเหลือตัวเองได้ทั้งหมดเนาะ เราก็รู้สึกว่าสบายใจที่ลูกเราดูแลตัวเองตรงนั้นได้ แต่พอมาถึงวันที่ตัดปอยผมวันนี้จริงๆนะคะ แม่เห็นลูกเดินมาเนาะพร้อมกับ ขันที่มีใบบัวเพื่อที่จะมาใส่ปอยผม ในใจอะถามว่าปลื้มใจไหมปลื้มใจเรารู้สึกว่าเราส่งลูกถึงในสิ่งที่เขาตั้งใจนะคะ แล้วเราก็ได้ตัดปอยผมลูก แล้ว มันความรู้สึกมันตื้นตันอะมันรู้สึกว่า ลูกถ้าเขาเลือกที่เขาจะเดินทางนี้นะคะ เราก็ยินดีด้วย แล้วก็ที่นี่บอกเลยว่าปลอดภัย คำสอนที่พระอาจารย์ทุกๆท่านที่สอนลูกที่เราได้ยินนะคะเขาสอนให้เด็กเป็นคนดี เขาสอนให้เด็กออกไปอยู่ข้างนอก ทำตัวดีกับสังคมนะคะแล้วก็ เชื่อค่ะว่าเด็กทุกคนที่ผ่านโครงการนี้1 เดือนออกไปเนี่ย เด็ก จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีทุกๆคนได้อย่างแน่นอนค่ะสำหรับโครงการนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะท่านพระอาจารย์มากๆนะคะที่ให้มีโครงการนี้เกิดขึ้นมานะคะ เพราะนะคะ เด็กนะคะปิดเทอม3 เดือน แต่ว่าเข้าโครงการนี้แค่เดือนเดียวนะคะ การที่เด็กอยู่ข้างนอกนะคะ ทุกวันนี้เด็กเล่นเกมอย่างเดียว อย่างลูกชายก็จะเล่นเกมอย่างเดียว แต่พอเข้ามาตรงนี้ค่ะเขาจะไม่ต้องเล่นเกมเลย เขาจะช่วยเหลือตัวเองได้ พ่อแม่ทุกคนนะคะไม่ต้องเป็นห่วงลูกเลยค่ะ พอเข้ามาในนี้นะคะ พ่อแม่สบายใจมากกว่าอยู่ข้างนอกอีกนะคะ
ทราบข่าวนะคะ คือจาก Facebook ค่ะแม่เลื่อนเจอค่ะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าดีจังเลยอ่ะ เห็นรูปเก่าๆของหลายๆปีที่ผ่านมานะคะ ก็เลยลองไปถามลูก ลูกเพิ่งได้ 10 ขวบครั้งแรกนะคะ ก็ถามเขาว่าอยากบวชไหมลูก เขาไม่เข้าใจค่ะว่าบวชคืออะไร ครั้งแรกๆเขาก็เห็นโกนหัวเขาไม่อยากโกนค่ะ แม่ก็ให้ดูทุกวันนะคะ ประมาณเดือนหนึ่ง ถามทุกวันอยากบวชไหมลูก อยากบวชไหมลูก จนก็เลยบอกว่ามีเพื่อนนะ เอารูปให้เขาดูทุกวัน เขาก็มีความรู้สึกว่าก็ได้แม่ลองก็ได้ วันแรกที่มามอบตัวนะคะ เขาก็ตื่นเต้น แล้วเราก็ไม่ได้มีโอกาสมาส่งลูกในวันแรก เพราะว่าแม่ติดงานเลยฝากคุณตากับคุณยายมาส่งก่อน แม่ก็เป็นห่วงเขามากเลยค่ะ ตอนเย็นเลิกงานก็รีบมา เห็นเขาเข้ากิจกรรมกัน แม่ก็ดีใจค่ะ ลูกสนุกสนาน แล้วก็พระอาจารย์ที่นี่น่ารักมากค่ะ ดีจังเลยอะไรเงี้ย เห็นแล้วก็ประทับใจค่ะ วันนี้นะคะมาร่วมตัดปอยผมของลูกนะคะ พิธีแบบอบอุ่นมากค่ะ ครั้งแรกที่ได้ตัดคือร้องไห้ค่ะ ร้องไห้แล้วก็มันบอกไม่ถูกค่ะ มันตื้นตันความเป็นแม่เราเลี้ยงเขามานะคะ แล้วก็มาเป็นครั้งแรกของลูกเราเนาะ แม่แคนเซิลงานทุกอย่าง ทิ้งทุกอย่างเลยให้เขาวันนี้ แล้วก็สงบนิ่งมากเลยค่ะ มาอยู่ 2 วัน วันนี้คือเราคิดเลยแบบพระอาจารย์ทำอะไรกับลูกเรา <laughs> คือเปลี่ยนไปมาก แล้วก็มีความรู้สึกว่าดีจังเลยอ่ะ มันขนลุก มันบอกไม่ถูกอะค่ะ เราก็ไม่คิดว่าลูกเราที่เล่นโทรศัพท์ที่เป็นเด็กวิ่งอะไรอย่างเงี้ย วันนี้เขานิ่งได้ขนาดนี้ก็รู้สึกแบบดีมากเลยค่ะ ตอนที่เขาขอขมา แม่แบบในใจเราไม่เคยโกรธเขาอยู่แล้วนะคะ ไม่เคยมีอะไรที่เราโกรธเขาเลย หมดทั้งใจคือเราเหมือนยกภูเขาออกจากอก แล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเราดีใจที่มีเด็กคนนี้อยู่ในชีวิตในวันนี้นะคะ แล้วก็ปลื้มใจจริงๆ โครงการนี้ดีมากเลยค่ะ ดีมาก คือครั้งแรกที่รู้ว่ามีบวชสามเณรฤดูร้อนทุกๆปีเนี่ย เราเห็นเป็นเรื่องปกติ แต่ว่าพอถึงวันหนึ่งที่เราได้มีโอกาสที่เอาลูกของเราเข้ามาในโครงการแบบนี้ แล้วก็เป็นสถานที่ปฏิบัติที่มีแต่ผู้ใหญ่ที่เมตตา มีความเป็นกัลยาณมิตรอะค่ะ แล้วก็พระอาจารย์พูดจาดูอบอุ่น ดูเป็นพ่ออีกคนนึงของลูกเรา เราดูสบายใจอะค่ะ ที่ฝากฝังลูกเราไว้ณสถานที่แห่งนี้ เป็นที่เล็กๆ ที่รู้สึกว่าดูแลทั่วถึง สะอาดนะคะ แล้วก็มีความสุขค่ะ แล้วก็ รู้สึกขอบคุณโครงการนี้มากนะคะ อยากให้มีต่อๆไปนะคะ แล้วก็ถ้าครั้งนี้ลูกบวชจนจบวันวาระแล้วเนี่ยค่ะ ปีหน้าก็อยากจะพามาอีกนะคะ แล้วก็สนับสนุนต่อๆไปเรื่อยๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
น้องเคยพูดแล้วว่า น้องอยากบวช คิดอยากบวชที่แม่ก็อยากให้น้องบวช น้องก็เลยพอได้ยินข่าวทางโรงเรียนไปถามหา คนที่สมัครบวช น้องก็เลยมีความรู้สึกว่าน้องอยากบวช น้องก็เลยตั้งใจอยากบวชให้คุณแม่ คุณแม่ปลื้มใจจริงๆค่ะ ความรู้สึกคุณแม่ คุณแม่อยากเห็นผ้าเหลืองของน้อง คุณแม่ดีใจมาก ที่อายุได้เท่านี้ได้เห็นลูก ทำมาจากใจจริงๆ น้องเก่ง น้องชอบมากเลยค่ะ เกี่ยวกับการทำบุญ คุณแม่ก็ชอบ คุณแม่ชอบมาก คุณแม่ดีใจจริงๆค่ะ มาจากใจเลยนะคะ คุณแม่ดีใจ ขอบคุณนะคะ ทางโครงการ ที่มีในสิ่งดีๆ ชักชวน ให้มาบวช ขอบคุณมากนะคะ